สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนจ้า มื้อนี้ Anna Lifestyle in Norway นะคะพี่น้องสิพาพ่อแม่พี่น้องมาทำอ่าลูกชิ้นเนาะค่ะแอนนาก็ได้ซื้อมาแล้วสั่งให้เขาเจ้าปั่นมาแล้วนะคะ โลครึ่งนะคะกลับมาเมืองกันเลยนะคะ ว่าแอนนาสิเฮ็ดแบบใดลูกชิ้นรสชาติไทยๆแบบบ้านเฮาเนี่ยล่ะเฮ็ดง่ายง่ายนะคะ แต่สิเอาไปปรุงเป็นอาหารนอร์เวย์จ้ะพี่น้องไปเมืองกันเลยค่ะ
เจ็ด เจ็ดจุดสี่แปดกิโลกับประมาณเจ็ดขีด อันนี้ก็สิสองแพ็คกับประมาณโลห้าขีดค่ะ เพราะว่ามันนั่นเจ็ดโล เอ้ยเจ็ดขีดกว่าๆนะคะ เกือบแปดขีด สองแพ็ครวมกันก็สิประมาณที่โลครึ่งนะคะ โล โลครึ่งที่พอดี ซื้อแบบให้แบบว่าให้เขาเจ้าปั่นให้อะค่ะ นี่ค่ะเนื้อสิเฮ็ดลูกชิ้นเด้อค่ะมื้อนี้เด้อสิพาเฮ็ดลูกชิ้นเด้อจ้ะอันอันนี้นะเฮาไปสั่งเขาเจ้านวดมาให้เรียบร้อยแล้วบ่เฮ็ดเองนะคะ เพราะว่าแอนนาบ่ได้ปั่นเองบ่แม่นเฮ็ดเองตั้งแต่เริ่มต้นเด้อจ้ะเด้อสิมาอั่นสอนวิธีเฮ็ดอันลูกชิ้นสไตล์แอนนาแอนนาก็สิใส่ข้าวนอลงไปนี่ค่ะสองช้อนเนาะใส่ข้าวนอลงไปสองอันสองช้อนโต๊ะเพราะว่าสั่งเขาเจ้าปั่นมาให้บ่ทันได้ปรุงนะคะเฮาก็สิมาปรุงเองจั่งซี้นะคะปรุงรสชาติเองก็สิใส่อันคนอร์สองช้อนโต๊ะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อันอ่าซอสอันอันนั้นนะคะซอสฝาเขียวนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะบ่บ่บ่เอาอันนัวนะคะนัวมากนะคะบ่เอาแบบว่าถึงกับนัวเลยเอาพอมีรสชาติพอจ้ะลูกชิ้นของเรากับพริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะเด้อจ้ะเด้อตามนี้รายละเอียดสิลงให้อีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้ออันนี้สินวดให้มันเข้ากันซะก่อนค่ะสั่งมาเมื่อวานนี้เขาเจ้าปั่นมาให้แล้วก็เฮาสิมาเฮ็ดลูกชิ้นเองนะคะ อันสั่งมาจากร้านเดียวกันกับที่อั่นช่วงอันคริสต์มาสที่ว่าเฮ็ดอันเฮ็ดอันลูกชิ้นฝรั่งน่ะนะคะ แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นลูกชิ้นไทยนะคะ เดียวกันค่ะก็ไปเฮ็ดหมูยอก็เฮ็ดคือกันค่ะพี่น้องจ้านี่ล่ะมันให้เขาเจ้าปั่นมาให้มันสิเนียนละเอียดค่ะจั่งซี้เนาะแต่ว่านะสิล้างอันนวดนวดด้วยไม้พายนี่ซะก่อนแล้วก็จั่งสินวดมือค่ะ แล้วก็จั่งสิอั่นต้มเฮ็ดลูกชิ้นเนาะ อืม เพราะว่าเขาเจ้าปั่นมาให้ละเอียดแหละเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แอนนาก็สิ นวดอีกเทื่อนึงให้มัน ละเอียดแล้วก็จั่งเสียนะ ให้มันเนียนนะคะพี่น้องเด้งๆ ก็จั่งเสียน ตุ่มเนาะเดี๋ยวเราจะมาเมืองอีกเทื่อนึงค่ะ ตามนี้ละค่ะโลครึ่ง ค่ะตอนนี้แอนนาก็ต้มน้ำ ให้มันเดือดก่อนเนาะจังสิลดลงนะคะพี่น้องเวลาเราเฮ็ดลูกชิ้นนะคะบ่ต้องให้น้ำเดือด ให้น้ำอุณหภูมิแบบว่า ร้อนน่ะนะคะร้อนซื่อๆบ่ต้องเบือดเดือดบุบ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 จังซี่นะคะพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะคะตอนแอนนาปั่นเนาะตอนนี้นวดลูกชิ้นไปก่อนค่ะสักพักหนึ่งถ้าแอนนานวดไปพร้อมถ่ายไปพร้อมมันก็สิดนนะคะพี่น้อง เนาะทีละขั้นตอนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันอีกทีนึงเด้อจ้ะเด้อ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะต่อไปนี้แอนนาก็จะทำแบบใช้มือนะคะอันนี้น้ำเย็นนะคะสำหรับจุ่มเพื่อไม่ให้ ลูกชิ้นติด ติดช้อนนะคะ มา มาเริ่มกันเลยอันนี้มันฝรั่งคุณผู้ชายเขาจะกินกับไอ้นี่นะคะอันนี้น้ำของแอนนา หลังจากที่น้ำเดือดแล้วแอนนาหรี่ไฟลงนะคะอยู่ที่หนึ่งครึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้มันเดือดปุบๆๆเนาะลูกชิ้นเรามันจะแตกนะคะ แล้วก็ต่อไปนี้แอนนาจะใช้มือในการ ทำลูกชิ้นมือล้างสะอาดสองรอบสามรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำเย็นค่ะแล้วก็ช้อนสำหรับจุ่ม นะคะลูกชิ้นจะได้ไม่ติดเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะเพราะว่านวดประมาณสิบห้านาทีแล้วค่ะ อ่าฮะ นะคะเราก็จะ อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องรีบทำชิ้นเย็นมากเลย อืม อันนี้ช้อนช้อนตวงนะคะ รีบนิดนึง โอ้ยเย็นเย็นมาก เย็นมากมาก จะไหนเนาะ ชีวิต นอกจากจะ อยู่กับอากาศหนาวเย็นแล้วนะคะ <laughs> เรื่องกิน ทุกอย่างคุณต้องทำเอง ต่างประเทศ อยากได้ลูกขนาดใดก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องเอ้ย ลูกน้อยลูกใหญ่ อย่าด่ามาเรื่องมือเด้อล้างมือเรียบร้อยสองรอบสามรอบค่ะพี่น้อง อืมคันเฮาบ่ปั้นมือจั่งซี้ลูกมันบ่กลมค่ะ อันคลิปก่อนที่แอนนาเฮ็ดอัน ทอดนะแอนนาบ่อยากใส่มือ เพราะว่าหยังมันเหนียวจั่งซี้ล่ะค่ะแต่ลูกชิ้นมันบ่มันบ่ใส่มือบ่ได้ค่ะมันบ่กลมค่ะ ลูกมันก็สิบ่น่ากินบ่งามค่ะ ถ้าอันลูกชิ้นมันสุกแล้วมันก็สิลอยขึ้นมาค่ะพี่น้องมันสิลอยขึ้นมาเหนือน้ำเราก็ซ้อนออกไปนอกน้ำเย็นซ้อนออกไปนอกน้ำเย็นค่ะ นวดไปพร้อมอันปั้นไปพร้อมเนาะ อืม อันเฮ็ดหมูยอกะ จั่งซี้คือกันค่ะพี่น้อง อืมถ้ารสชาติฝรั่งมันก็อั่นบ่แซ่บน่ะนะบ่บ่ถูกใจเราเนาะเราต้องเอามาซื้ออั่นสั่งให้เขาบดมาแล้วเรามาปรุงรสชาติเองนะคะพี่น้องจ๋า เออสามีเพิ่นก็มักนำเดะล่ะ เรามาปรุงรสชาติเองน่ะเพิ่นก็มักนำเพิ่นก็กินนำเพิ่นก็ว่าแซ่บ อัน ที่ให้เขาเจ้านวดมาให้เพราะว่าหยัง อันแอนนามาอยู่นี่อั่นมันเรือนใหม่เนาะพี่น้องมันบ่ทันละมีอั่นอุปกรณ์ทำมาหากินอิหยังหลายเพราะว่าอุปกรณ์อันที่อันแอนนาเฮ็ดประจำนะอยู่อั่นทาง บ้านทางเหนือค่ะพี่น้องคะ อันเว้าสู่ฟังซื่อเด้อ <laughs> อันบางเทื่ออั่นผู้เพิ่นก็มาเขาเขามาอั่นเป็นอั่น เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็บ่รู้จักหั้นนะคะพี่น้อง เราก็เว้าทุกคลิปก็สิเว้าแบบนี้ให้ฟังบ่แม่นว่า มานั่งเว้าอวดเนาะว่า อัน มีเรือนหลายหลังจั่งซี้นะคะพี่น้อง เย็นเด้อเดี๋ยวนี้ฟ้าว อืม แล้วก็สิเฮ็ดซอสอัน ซอสนอร์เวย์คือเก่าหั้นล่ะค่ะแต่ว่าเราเอาแบบต้มเราบ่เฮ็ดแบบทอดแล้วก็สิเก็บใส่ตู้เย็นฟรีซไว้ถ้ากินค่ะพี่น้องอันไว้ถ้าเฮ็ดยำแหน่ไว้ถ้าใส่ลูกชิ้นแหน่ อันโอ้อันเฮ็ด <laughs> เว้าก็ได้เนาะโอ้ย ไว้ถ้าเฮ็ดยำแล้วก็อัน ไว้ถ้าใส่อัน มาม่าหั้นนะคะพี่น้องซดร้อนร้อนเฮ็ดต้มจืดจั่งซี้ได้เบิด ลูกชิ้นอันนี้โลครึ่งก็กินได้หลายอยู่เดะ อืม อันเห็นลางเทื่อเขาไปเบิ่งคลิป เขาเจ้าอะเนาะอัน <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดลูกชิ้นอันแล้วก็กิน จ้ำจ้ำน้ำจิ้มนะพี่น้องโอ้ยคือน้ำลายเอือกๆอยากกอกอสิเฮ็ดเด้นี่ <laughs> กอสิอยากเฮ็ดลูกชิ้นเด้นี่ค่ะพี่น้องอืมเพราะว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะ อืมใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง อยากกินต้องทำเองเนาะชีวิต ชีวิตมาดามเมืองนอกค่ะพี่น้อง คิดอะไรมาก มือล้างก็เด้อพี่น้องเอ้ย ล้างหลายรอบพร้อมอืมปกติก็บ่อยากเอามือเฮ็ดดอกแต่ว่าถ้าบ่เอามือเฮ็ดมันก็สิลูกบ่งามหั้นนะคะ ลูกบ่กลมงามเว้าง่ายๆลูกบ่สวย อืม ล้างกันฆ่าเชื้อแบคทีเรียอย่างคัก อย่าดราม่าอีหลาเด้อค่ะเด้อ <laughs> เว้าไทยเว้าลาวมีเบิดหั้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า อืม ส่วนผู้ใดเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วก็ เบิ่งโฆษณาให้อีหลานี่เด้ออืม เฮ็ดเป็นแล้วก็โอ้ยอย่าว่าบ่สนใจเป็นกำลังใจให้กันแน่นะคะพี่น้องจ้าเอออย่าฟ้าวกดข้ามโฆษณาให้อีหลาเด้อ อย่าฟ้าวกดข้ามเด้อค่ะเบิ่งให้แน่นะคะพี่น้องอืมยังต้องการกำลังใจคือเก่าเรื่อยๆนะคะ เนาะ อันใดก็ได้ ให้เบิ่งจนปั้นแล้วบ่ได้นี่พี่น้อง เบิ่งดูนี่ อืม คลิปคันเฮาบ่เฮ็ดฮอดแปดนาทีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือสาระ คลิปเฮาบ่เฮ็ดฮอดแปดนาทีเฮาสิเลือกอัน ลงโฆษณาบ่ได้นะคะพี่น้องแต่ถ้าเฮาเฮ็ดฮอดแปดนาทีเฮาเฮ็ดคลิปเฮานั่นความยาวแปดนาทีเราสามารถสามารถเลือกลงโฆษณาเองได้ไม่ต้องรอให้ท่านพี่ยูลงให้น่ะนะคะพี่น้อง อืมเนาะ มันก็ข้อดีก็แอนนาสิเฮ็ดคลิปยาวๆเทื่อละเจ็ดแปดนาทีก็คือเฮาเลือกลงโฆษณาเองได้เอาแล้วล่ะพี่น้อง เนาะตามนี้ล่ะ จังมาเว้าต่อกันในคลิปหน้า